ครับสวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยครับกับรายการธรรมะพบพระพบธรรมณวัดถ้ำม่วงแสดงธรรมโดยท่านพระครูพิสิทธิ์ศรีราจารย์เจ้าอาวาสวัดถ้ำม่วงโดยมีผมไพรัตน์ทองแก้วผู้อำนวยการและบรรณาธิการข่าวเป็นผู้ดำเนินรายการลพบุรีโพสท์ทีวีขอเชิญท่านติดตามรับชมและรับฟังได้ณโอกาสนี้นะครับท่าน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ กิจโฉมนุสสะปฏิลาโภ กิจฉัง มัจจานะชีวิตัง กิจฉังสัทธัมมัสสวนัง กิจโฉ พุทธานะมุปปาโด ติ บัดนี้จักแสดงธรรมะ เพื่อความศรัทธาเสริมส่ง ในการศรัทธาและประสาทะความเชื่อความเลื่อมใส ให้ในพระพุทธศาสนาให้กับสาธุชน ผู้ใคร่ธรรมฟังธรรมและปฏิบัติธรรม ประกอบสติปัญญาด้วยการฟัง ใช้สุตตมยปัญญาเป็นการฟังและใช้จินตามยปัญญาเป็นการพินิจพิจารณาจนได้ปัญญา และภาวนามยปัญญาให้เกิดปัญญาต่อไป ก่อนอื่นก็ขอให้ทุกท่าน ตั้งใจ นอบน้อมนมัสการ องค์พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะ ตั้งใจสำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีล ทำสมาธิในการฟังเพื่อให้ได้ปัญญาในธรรม การเกิดเป็นมนุษย์นั้น ที่เรียกว่าคน ก็หมายถึงว่าเป็นผู้ที่เกิดมีอวัยวะครบถ้วน ทั้ง32ประการ บางคนก็อาจจะเกิดมาครบบ้างไม่ครบบ้างก็แล้วแต่แต่ก็ยังได้เป็นมนุษย์ คติหรือที่ไปหรือการกำเนิดก่อเกิดเป็นมนุษย์นั้น ก็หมายความว่าจะต้องมีศีลห้าเป็นบรรทัดฐาน ในการนำไปเกิดในภพภูมิ ที่เป็นมนุษย์ ดังนั้นพวกเราท่านทั้งหลายนั้นล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่เคยรักษาศีลห้า กันอยู่เป็นเนืองนิดจึงมีคติและที่ไปได้เกิดมาเป็นมนุษย์ และได้มาพบมาเจอกัน มาสร้างกรรมทั้งกรรมดีกรรมชั่วร่วมกันมา ก็แล้วแต่ ตามอัธยาศัยตามกำลังบุญตามกำลังศรัทธาของท่านทั้งหลาย การเป็นมนุษย์นั้นเป็นยาก เพราะว่าเกิดมาก็ยากกว่าพ่อแม่จะ ปฏิสนธิให้เราเกิดมานั้นก็ต้องใช้เวลา ใช้มีความต้องเกิดความรักความห่วงใยความดูแลเอื้ออาทรกัน แล้วก็แต่งงานอยู่กินด้วยกัน ก็ไม่ใช่ว่าจะมีพวกเราออกมาเลยก็ต้องใช้เวลาเหมือนกัน ดังนั้น เราก็ควรที่จะภูมิใจว่า เราเกิดมาไม่ใช่ง่ายนะ ตามคำสอนในพระพุทธศาสนาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าการเกิดเป็นมนุษย์นั้นยากอย่างไร พระองค์เปรียบเทียบ ให้กับ สาธุชนฟังว่า สมมุติว่า ภูเขาแท่งทึบ ยาว16โยชน์กว้าง16โยชน์ สูง16โยชน์100ปีมีเทวดาผ้าขาวบางมาเช็ดภูเขา1ครั้ง จนภูเขานั้นเรียบ เป็นผืนดิน เรียบติดเป็นผืนดินเดียวเท่ากัน ก็แสดงว่านั่นคือการ สมมุติว่าเกิดมาเป็นมนุษย์ ก็คือมีโอกาสที่จะเกิดเป็นมนุษย์มันยากขนาดไหน อีกประการหนึ่งอีกนัยยะหนึ่งก็ มีสมมุติว่ามีเต่าตาบอดอยู่ในมหาสมุทร100 ปีมีโอกาสโผล่ขึ้นมาบนมหาสมุทร1ครั้ง และต้อง โผล่ขึ้นมาชนแอกไม้ไผ่ซึ่งมีคน โยนลงไปเจาะรูไว้รูเดียว แล้วหัวจะต้องโผล่มา ชนกับแอกไม้ไผ่นั้นแล้วโผล่หัวขึ้นมาชน แอกไม้ไผ่โผล่ขึ้นมาถึงจะมีโอกาสเกิดเป็นมนุษย์ อันนี้มันยากขนาดไหน เพราะว่าอย่างไร เพราะว่าไม่ใช่ว่าอยู่ในมหาสมุทรแล้วจะไม่มีลม หรือคลื่นพัดซะที่ไหน ลมและคลื่นพัดตลอดทั้งสี่ทิศไปทิศใต้ไปทิศเหนือบ้างจากทิศตะวันออกไปทิศตะวันตกบ้างพัดอยู่ตลอดทั้งสี่ทิศ นะ แล้ว100 ปีมีโอกาสโผล่ขึ้นมาครั้งเดียวต้องชน กับลอดพูดง่ายๆว่าต้องชนกับแอกไม้ไผ่ที่มีรูนั้น ครั้งเดียวเท่านั้นที่ออกมา นั้น100 ปีโผล่มาถ้าไม่ชนก็ต้องลงไปอีก100 ปีออกมาโผล่มาครั้งเดียว ดังนั้นความยากยากขนาดไหนก็ลองคิดดูว่าการเกิดเป็นมนุษย์นั้นยาก ตามคำ พระบาลีที่อาตมายกขึ้นมาเป็นนิเขปบทเบื้องต้นว่า กิโฉมนุสสปฏิลาโภ การเกิดได้เกิดเป็นมนุษย์นั้นเป็นการยาก เป็นต้นนะ การได้เกิดเป็นมนุษย์ การ ได้เป็นอยู่ของสัตว์ยิ่งยาก การได้ฟังธรรม ก็เป็นการยาก การฟังธรรมหรือการได้พบสัตบุรุษก็เป็นการยาก ซึ่งโอกาส น้ำร้อนไง โอกาสที่จะเกิดขึ้นน่ะมันไม่ใช่ง่ายไม่ใช่จะมีโอกาสทุกคน ไม่ใช่จะมีโอกาสที่ได้เกิดเป็นมนุษย์ พลาดพลั้งไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็มีดังนั้น อาตมาภาพจึงอยากจะฝากไว้ในพระธรรมเทศนานี้ให้ท่านทั้งหลายได้ ตระหนักว่า เราทั้งหลายเวลานั้นล่วงเลยผ่านไป ไม่สามารถหวนกลับได้ วันคืนล่วงไปล่วงไป ให้ตระหนักว่าเรานี้ทำอะไรอยู่ แล้วก็ เจริญสติเจริญภาวนาให้มากๆเพราะว่า เมื่อใดก็ตามที่เรา จำจะต้องจากโลกนี้ไปด้วยกันทุกคนนั้น จิตดวงสุดท้ายของเราเป็นกุศลหรืออกุศลเล่า ถ้าเป็นกุศล คติของเราที่ไปก็คือจะได้เป็นมนุษย์หรือเป็นเทวดา แต่ถ้าจิตเป็นอกุศลเราต้อง พบกับอบายภูมิทั้งสี่ มีสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายและสัตว์นรก4 ต่อ 2ซึ่งก็เสี่ยงอยู่เหมือนกัน ดังนั้น เราก็ต้อง ศึกษาและปฏิบัติ จะปฏิบัติอย่างไรเราก็ทำมาหาเลี้ยงชีพเราอยู่จะไม่มีเวลาปฏิบัติ นั้นก็เปล่า ถ้าหากเรา ตราบใดที่เรายังหายใจอยู่ แค่เอาจิตของเราไปกำหนดดูลมหายใจที่เข้าและออกมีความเกิดดับนี้เรียกว่าเราสามารถปฏิบัติธรรมได้แล้ว ใช้กับชีวิตประจำวันได้แล้ว ไม่ว่าจะกินดื่มทำพูดคิด ทำกิจต่างๆนานาเราแค่กำหนดจิตเข้าไปที่ อวัยวะของเราเช่นท้องเป็นต้น นะสมมุติเราตั้งไว้ ที่ท้องของเรานะอย่างบางคนเขาบริกรรมยุบหนอพองหนอก็เข้าไปตั้งไว้ที่ท้อง อย่างของ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำท่านก็ตั้งไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7เหนือสะดือขึ้นมา2นิ้ว หลวงปู่มั่นท่านก็บอกว่าอันนี้เรียกว่าถีติภูตังคือที่ตั้งของจิต อย่างนี้เป็นต้น ดังนั้นเนี่ยครูบาอาจารย์ทั้งหลายท่านสอนอย่างไร เราก็ฟังไว้และสิ่งใดนำมาใช้ได้มาประกอบได้ทำแล้วเกิดความสงบจิตเข้าสู่สมาธิได้ง่าย เกิดปัญญาพิจารณาธรรมเห็นธรรมตามความเป็นจริงเป็นปัจจุบันที่สุดสั้นที่สุด เร็วที่สุดก็คือลมหายใจของเรา ที่เกิดดับนั่นเองเข้าก็มีความเกิดดับออกก็มีความเกิดดับถ้าเห็นอยู่อย่างนี้เรียกว่าเห็นไตรลักษณ์เห็นความเกิดดับ เพราะการเห็นไตรลักษณ์นั้นเป็นลักษณะของเห็นปรมัตถธรรมคือธรรมอันแท้จริง ธรรมอัน ละเอียดสุขุมอัมพีรภาพเพราะว่าความเป็นจริงที่เกิดขึ้นก็คือเกิดขึ้นและตั้งอยู่และดับไปทั้งสิ้น มีอยู่ครั้งหนึ่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมครั้งแรกนั้นพระญาโกณฑัญญะ หรือว่าสาวกองค์แรก ได้ดวงตาเห็นธรรมก็เห็นตัวนี้แหละ เห็นความเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปของสรรพสัตว์และสรรพสิ่ง เห็นอย่างชัดเจนเห็นไม่ใช่เห็นครั้งเดียวเห็นมาหลายครั้งแล้วแต่ไม่รู้ว่าคืออะไร เห็นเกิดดับมาเห็นแต่ไม่รู้ว่าคืออะไร พอมารู้อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองเห็นความเกิดดับลมหายใจก็มีความเกิดดับเข้าก็มีความเกิดดับออกก็มีความเกิดดับอยู่ตลอดเวลาเรียกว่าเห็นเป็นวิปัสสนาเพราะว่ารู้เป็นอารมณ์เป็นปัจจุบัน นะ กำหนดเป็นกายคตาสติสติปัฏฐานซึ่งดูกายในกายคือลมหายใจนั่นเอง แล้วท่านทั้งหลายก็จะเข้าสู่ความสงบได้ง่ายได้เร็วถูกส่วนและ มีโอกาสที่จะ ทำสมาธิให้เกิดขึ้นได้ง่าย กำลังของสมาธิมีมากกว่าเพราะว่า บางท่านใช้เวลา แค่ชั่วโมงเดียวทำให้จิตเป็นสมาธิ ก็ได้เหมือนกันนะแต่อาจจะยากนิดนึงถ้าเกิดไม่เคยทำมาก่อนแต่ถ้าสำหรับคนที่ทำมาก่อนก็อาจจะทำได้อาจจะชั่วโมงอาจจะทำได้แค่ครึ่งชั่วโมง หรือว่าอาจจะทำได้แค่นาทีเดียวคือจิตที่สงบจริงๆนะ นั่งนานได้แต่สงบหรือเปล่าในอีกเรื่องหนึ่ง แต่ถ้าหากว่าท่านทั้งหลายใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ การงานก็ทำไป กิจการอะไรก็ทำไปแต่แค่เอาจิตของเราไปจับอยู่ที่ลมหายใจที่กำลังเข้าออก อยู่ที่ท้องพองยุบก็ได้ ยุบหนอพองหนอก็ได้สัมมาอรหังก็ได้พุทโธก็ได้ นะ ได้ทั้งหมดเลยนั่นคือทำสมาธิให้เกิดขึ้นแต่ถ้าเห็น กายของเราเนี่ยคือว่าลมหายใจของเราเนี่ยมีความเกิดดับด้วยอันนั้นเรียกว่าเห็นไตรลักษณ์ เห็นความเกิดและดับขึ้น เกิดขึ้นสักพักหนึ่งแล้วก็ดับลงไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนั่นเอง ดังนั้นเมื่อเห็นลมหายใจเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนั้นเห็นความเป็นปรมัตถธรรมเห็นเป็นปัจจุบันด้วยเพราะว่าหายใจเข้าก็แป๊บเดียวหายใจออกก็แป๊บเดียวมันจะเป็นปัจจุบันอยู่ตลอด ดังนั้นลมหายใจของเราที่หายใจเข้าหายใจออก จึงเป็นโอกาสที่เราจะทำได้ทุกๆคน เอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน รับประทานอาหาร ดื่มน้ำ ทำงานพูดคิด สามารถแค่กำหนดแบ่งจิตไปกำหนดดู ในส่วนของ กายยคตาสติที่เรา ตั้งไว้เป็น ที่ตั้งของจิตหรือฐีติภูตังนั่นเองนะ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรียกท่านทรงเรียกไว้ว่า จัตโส วิญญาณฐีติโย คือที่ตั้งของวิญญาณมีด้วยกันสี่ก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขาร ตัววิญญาณก็คือตัวที่ไปรู้อารมณ์ไปรู้ในรูปไปรู้ในเวทนาไปรู้ในสัญญาไปรู้ในสังขาร ดังนั้นถ้าหากเรารู้อย่างนี้แล้ว เราก็แค่ว่าทำชีวิตประจำวันใช้เวลาในประจำวันให้มาก คือกำหนดสมาธิให้มากนั่นเอง ผลพลอยได้นั้นอเนกอนันต์มหาศาลทีเดียวอาตมาประมาณไม่ได้แต่ว่าสามารถที่จะเป็นกำลังให้กับท่านทุกท่าน ก็คือการที่เห็นบ่อยๆเนี่ย มันเป็นกำลังสมาธิที่จะเกิดขึ้นเวลาคิดอะไรก็คิดง่ายคิดเร็วกว่าคนอื่นเขา ทำอะไรก็ทำง่ายและทำเร็วกว่าคนอื่นเขา คิดถูกต้องด้วย ถูกตามทำนองคลองธรรมด้วยเป็นสัมมาทิฏฐิด้วย อย่างนี้เป็นต้นเพราะจิตที่ละเอียดแล้วสุขุมแล้วย่อมยังประโยชน์ให้เกิดสูงสุด กับท่านและเราท่านทั้งหลาย ดังนั้นก็ขอฝากไว้ว่า จิตเตสร้างกิริเททุกขติปฏิ ทุกขติปฏิกังขาจิตนั้นถ้าประกอบด้วยกิเลสแล้วต้องสู่ทุคติแน่นอน แต่จิตเตสร้างกิริเท อาสร้างกิริเท สุขติปฏิกังขา จิตนั้นถ้าหากว่าปราศจากความเศร้าหมองจิตนั้นก็ต้องไปสู่สุคติ ดังที่อาตมายกขึ้นมา เป็นพระบาลีให้ท่านทั้งหลาย ได้ฟังได้ ตระหนักว่า เราหายใจทิ้งไปวันๆเราลืมนึกถึงลมหายใจทั้งๆที่มันเป็นประโยชน์กับเราตั้งแต่เกิดมาจนดับสิ้นนั่นเอง แค่กลับไปนึกถึงเขาเพราะเขานั่นแหละ เป็นส่วนที่ใกล้ที่สุด ใกล้ที่สุดในการที่เราจะทำได้ ไปมองไกลๆมันก็ยังดูว่ามันยังไปอีกไกล เราไม่สามารถทำได้โอ้สมาธิฉันไม่มีเวลา ทำหรอกโอ้มันยุ่งมันทำงานตลอด ลองตอนนี้ก็ได้เมื่อฟังอาตมาแล้วแค่กำหนดจิตลงไปที่ท้องของเรา จะเป็นเหนือสะดือ2 นิ้วก็ตามจะเป็นตรงหัวใจก็ตามจะเป็นตรงลิ้นปี่ก็ตามจะเป็นหน้าผากก็ตามแล้วแต่ที่ท่านจะกำหนด ลองกำหนดดูว่ามันไปได้ไหมทั้งระหว่างที่เราทำอะไรอยู่มันก็ได้นี่นะพอทำได้ปุ๊บก็ทำบ่อยๆทำให้เกิดขึ้นเรียกว่าภาวนามยปัญญาและภาวนานี้ก็คือทำให้เกิดให้มี จะเป็นปัญญาที่เกิดขึ้นจากการทำให้มีให้เกิดขึ้นและจะเห็น ธรรมรู้ธรรมตามความเป็นจริงและเป็นปัจจุบันสั้นที่สุดง่ายที่สุดเร็วที่สุด และเห็นธรรมในที่สุดท้ายนี้อาตมา บรรยายธรรมมาก็พอสมควรแก่เวลา ก็ขอ อำนาจคุณพระรัตนตรัยและคุณของพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ก็มีพระกักกุสันโธ พระโกนาคมโนพระกัสสโปพุทโธพระโคตโมและพระฤาษียเมตโยที่จะบังเกิดในอนาคต อันใกล้นี้ ขอจงเป็นตบะเป็นเดชะปัจจัย ประมวลกับบุญกุศลทั้งหลายที่อาตมาและได้บำเพ็ญแล้ว ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี และประมวลผลกับ เป็นตบะเป็นภาวะปัจจัยกับกำลังคุณงามความดีที่ญาติโยมได้บำเพ็ญบุญ ได้ทำหนังสือถวายวัดก็ดีหนังสือโยมที่มาถือศีลก็ได้ทำหนังสือถวาย วัดถ้ำม่วงมาก็ไม่ได้ถวายตามมาก็ถวายวัด เพราะว่าการถวายหนังสือสวดมนต์นั้นเป็นการให้ที่เป็นธรรมทานอาตมาที่เทศอยู่ก็เป็นธรรมทาน องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สัพพะ ทานัง ธรรมทานังชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานเป็นการ ชนะ การให้ทั้งปวง เพราะฉะนั้น ท่านทั้งหลายที่มาบำเพ็ญกุศลถือศีล อุโบสถก็ตามถือศีลวันเนคขมมะก็ตามถือศีลแปดก็ตาม ก็ได้มาเป็นเจ้าภาพ ในการสร้างหนังสือแต่มาก็สร้างได้10 เล่ม5 เล่มก็แล้วแต่ก็ทำมาเรื่อยๆแล้วก็ถ้าหากว่าหนังสือมีพอ เวลาเรามีงานเราก็จะสวดพร้อมกันสักครั้งหนึ่งก็ถือเป็นพลังชนิดหนึ่งเป็นพลังบุญ นะเพราะว่าการเจริญ พระพุทธมนต์หรือการสวดมนต์นั้นย่อมมีอานิสงส์ อันจะมีนานับประการไม่สามารถที่จะบรรยายในที่นี้ได้ แต่ว่าอย่างน้อยการ ให้ทำเป็นทานนั้นเป็นการ ชนะการให้ทั้งปวงดังนั้นก็ขออนุโมทนา ญาติโยมทั้งหลายด้วย โยมถาที่มาจากชลบุรี แล้วก็ป้าเก่าที่จากชลบุรีสารวัตร จงที่มาจากชลบุรีก็มา ถวายพระป่าในวันนี้ สมทบทุนสร้างอุโบสถต่อไปอาตมาก็ขออนุโมทนาและขอบุญกุศลทั้งหลายนั้นจงย้อนกลับไป หมื่นเท่าทวีคูณเพิ่มพูนด้วยทรัพย์สินเงินทอง ปรารถนาสิ่งใดอันชอบประกอบด้วยกุศลขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จและจงพลันสำเร็จ ในที่ทุกสถานและในการทุกเมื่อในทุกๆที่ภาราตรีการปรารถนาความเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีก็ขอสมดังใจปรารถนา เงินทองอยู่ ไม่ไกลเกินเอื้อม สติปัญญาใช้พิจารณาแล้วนำมาด้วยความซื่อสัตย์สุจริต นะโดยก็มีคุณธรรมซื่อสัตย์ต่อบุคคลรอบข้างเอาธรรมะที่ปฏิบัติอยู่ที่วัดไปใช้กับคนรอบข้าง เขาจะได้รู้ว่าเรามาปฏิบัติธรรมแล้วได้ผล เอาไปใช้กับคนรอบข้างได้ เขาจะถามถึงว่าไปศึกษาที่ไหนไปเรียนที่ไหนมาทำไมเดี๋ยวนี้นิสัยเปลี่ยนไป ดีขึ้นนะ การให้ ครูบาอาจารย์ก็จะได้มีชื่อเสียงไปด้วย แต่ถ้าเกิดว่าผู้ปฏิบัติธรรมแล้วปฏิบัติธรรมที่วัดไหนและกลับไปหนักกับเก่าหรือว่านั่นอันนั้นก็อีกเรื่องนึงก็ถือว่า คือว่าสุดจะเยียวยาก็ค่อยว่ากันอีกทีนะอันนั้นแต่ก็พยายามอยู่นะอาตมาไม่สามารถที่จะบังคับความคิดใครได้ไม่สามารถที่จะ ให้จูงจิตให้เป็นกุศลได้ทุกคนนะไม่สามารถที่จะยังจิตให้เป็นกุศลได้ทุกคนทุกคนคิดเป็นทั้งกุศลและอกุศล แต่ถ้าหากท่านใดคิดเป็นกุศล ก็ขอให้อนุโมทนา นะท่านใดที่คิดเป็นอกุศลอาตมาก็อนุโมทนา เพราะอนุโมทนาแล้วมันเป็นส่วนของกลางนะส่วนกลางเนี่ยก็คือ มันไม่อีนังขังขอบด้วยนะกุศลก็ดี ไม่ใช่กุศลก็ดีล้วนแล้วแต่มันก็ดีทั้งสิ้นแต่ว่ามันดีในส่วนไหนดีในส่วนไม่ดีหรือดีในส่วนดี ก็แล้วแต่อัธยาศัยเพราะบังคับจิตใจกันไม่ได้ แต่ท่านปรารถนา สิ่งที่เป็นบุญกุศลก็ขอให้สมดังใจปรารถนาอย่างที่อาตมาให้พรมา ขออำนาจคุณพระรัตนตรัยคุณพระเจ้าทั้ง5พระองค์นะเทพเทวาทั้งหลายโดยเฉพาะตอนนี้อาตมาได้ ทำ หรือว่าได้บรรจงออกแบบท้าวเวสสุวรรณ ด้วยความตั้งอกตั้งใจ เพราะว่าท่านเคย มาเข้าฝันอาตมาและพาไปเที่ยวนรกสวรรค์มาแล้ว จึง พอที่จะเห็นหน้าเห็นตาของท่านว่าท่านหน้าตาเป็นอย่างไร นะที่สร้างกันอาตมาก็ไม่อยากจะประมาทเพราะว่า บางคนก็จะเห็นไม่เหมือนกันเพราะว่าจิตปรุงแต่งอาจจะไม่เหมือนกันแต่อาตมาปรุงแต่งได้เท่านี้ได้เห็นตามเท่านี้ก็ขอให้ทุกท่าน เห็นแล้วก็ จะเอาไปบูชาหรือจะปฏิบัติบูชาก็ย่อมได้เพราะว่าท่านชอบที่จะให้โชคให้ลาภสำหรับ คนที่มีคุณธรรมและคนที่ปฏิบัติธรรมท่านจะรักษา เพราะว่าท่านเป็นหัวหน้า ท้าวจตุมหาราชทั้งสี่ เป็นหัวหน้า และเป็นผู้ที่มีบุญบารมีมากบำเพ็ญกุศลไว้มาก ดังนั้นท้าวจตุมหาราชเนี่ยอยู่ใกล้มนุษย์ที่สุดเลยนะถือว่าใกล้ที่สุด ดังนั้นการขออะไรก็ต้องมีเหตุและปัจจัยในการขอ ขอก็คือว่าต้องมีอะไร ต้องมีบุญกุศล ต้องทำบุญกุศลก่อน แล้วปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก่อนมันถึงจะได้ ไม่ใช่อยู่ดีๆไปขออย่างเดียวมันไม่ได้ ไม่เคยทำบุญมาเลยไปขอ ใครเขาจะเอาอะไรมาให้ถูกไหม มันต้องของทำเราเองทำด้วยตัวของเราเองอย่างน้อยเงินไม่มีก็ทำด้วยจิตด้วยใจด้วยกายด้วยวาจาของเราคิดดีทำดีพูดดีนั่นเองขออนุโมทนาสาธุทุกๆคนนะขอให้เจริญเจริญนะสาธุ